เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะได้ดูคลิปคาดการณ์ heirloom วัตสันในช่องของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปรับชมได้นะครับ ผมปักลิงก์เอาไว้ที่ตัว i ด้านบนแล้ว โอเค ในวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ heirloom Crypto ตามชื่อคลิปที่ทุกคนกดเข้ามาดูเลย แต่ผมขอออกตัวแบบนี้ก่อนนะครับ ณ ตอนนี้ข้อมูลที่ผมได้รับมา ยังไม่มีเวลาระบุแน่ชัดว่าของใครจะมาก่อนมาหลัง ระหว่างวัตสันหรือ Crypto และบางทีอาจจะโดนปาดหน้าไปแจ็คพอตออกที่ตัวของเรเวแนนหรือตัวละครอื่นๆก็ได้ ซึ่งข้อมูลวันนี้ที่ผมจะพูดเป็นเพียงคอนเซปต์คร่าวๆของ Crypto และขาดไม่ได้เลยครับ ข้อมูลนี้ผมได้รับมาจากพี่โทเปียส คนดีคนเดิมของเรา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นลำดับขั้นตอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำไม heirloom ของ Crypto ถึงมีประเด็นได้ เรื่องมันเกิดขึ้นเนื่องจากจู่ๆพี่โทเปียสก็ได้โพสต์ข้อความว่า heirloom ถัดไปจะเป็นเซปปุกุหรือคาตานะสำหรับ Crypto ทุกคนก็งงเป็นไก่ตาแตกแบบเคว้งไปสักพักหนึ่ง แล้วอีกประมาณ 12 ชั่วโมงต่อมา พี่โทเปียสได้ทำการรีทวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับข้อความที่ว่า ฉันเพิ่งได้รับการยืนยันจากคนในวงใน มันเรียกว่าจิกโด ซึ่งณตอนนี้ฉันยังไม่มีภาพเกี่ยวกับ heirloom ของ Crypto เลย ซึ่งในภาพก็เป็นเพียงภาพจากใน Google เท่านั้น ทั้งสองโพสต์นี้ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับ ณ ตอนนี้เรามีข้อมูลในมือแล้วว่าอาวุธ heirloom ของ Crypto จะเป็นเหมือนดาบ และผมก็ไปอ่านเพิ่มมาครับ คนในช่อง ทวิตเตอร์ ของพี่โทเปียสก็ช่วยกันหาเบาะแสเพิ่ม จนได้มาเป็นรูปนี้ครับ พี่คาวากิได้โพสต์รูปดาบทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ซึ่งพี่โทเปียสก็ตอบกลับว่าใช่แล้ว มันอาจจะเป็นแทนทู ฉันขอโทษนะ แต่ฉันเนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องดาบมากขนาดนั้น ตัวฉันเองก็แค่ค้นหาใน Google ว่า short คาตานะ ก็คือดาบสั้นคาตานะ และสิ่งที่ฉันเจอก็คือเซปปุกุ หลังจากเบาะแสที่เราได้รับครั้งที่ 3 ทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาว่า มันไม่ใช่ทั้งคาตานะและจิกโด มันคือแทนทูดาบสั้น ทีนี้ทุกคนก็พยายามตามสืบกันต่อว่า มันจะมีลักษณะยังไงกันนะ หรือว่ามีภาพหลุดออกมาบ้างหรือเปล่า เท่านั้นแหละครับ โปเชะ ในรูปดูได้เลยครับ รูปนี้คือรูปที่หลุดมานานมากแล้ว นานมากจริงๆอ่ะ คือผมเห็นรูปนี้มานานแล้ว พี่ซิลกี้เอามาโพสต์และพูดประมาณว่ามันถูกต้องใช่เลย ทีนี้ผู้คนก็ต่างพยายามวิเคราะห์ว่ามันจะใช่จริงๆไหม หรือเป็นเพียงแค่แฟชั่น ความคิดเห็นถูกแบ่งเป็น2ฝั่ง ส่วนแรกบอกว่ามันเป็นมีด Data Knight ซึ่งทุกตัวละครก็สามารถมีมันได้ และส่วนที่2 ก็คือมันมีสิทธิ์ที่จะเป็น heirloom จริงๆ โอเค นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นบน ทวิตเตอร์ ของพี่โทเปียส ลองฟังความคิดเห็นของผมบ้างละกัน สำหรับผมตัวผมเนี่ยคงไม่กล้าฟันธงโต้งๆแน่ๆว่าที่เราเห็นกันมันคือ heirloom ของ Crypto 100% แต่ถ้าพูดว่าคอนเซปต์ heirloom ของ Crypto อาจจะเป็นมีดสั้นที่มีลักษณะคล้ายแทนทูอันนี้น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ ทีนี้อันนี้ถือว่าเป็นคำถามให้เพื่อนๆตอบแล้วกันนะครับ ตามปกติ heirloom ของแต่ละตัวละครมันจะมีที่มาของมันคำว่า heirloom เนี่ยมันแปลว่ามรดกตกทอด ยกตัวอย่างเช่น มีดของเรดคู่ในอ่ะก็มี story ที่ได้รับมาจากเรดอีกคนหนึ่งหรือแม้แต่ขวานบัตรฮาวก็ได้รับมาจากอาเธอร์ของเขา เพื่อนๆพอจะเห็นภาพกันไหมครับ ทีนี้คำถามก็คือถ้า heirloom ของ Crypto คือแทนทูหรือดาบสั้นจริงๆ เพื่อนๆคิดว่า story Crypto ในอดีตจะเป็นแบบไหน อันนี้ผมตอบในแนวความคิดของผมก่อนนะ จริงๆจะหยุดคลิปแล้วก็นึกก่อนก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าแบบรับความคิดเห็นของผมเข้าไปมันอาจจะซ้ำกับผม story ของ Crypto เนี่ยผมก็พอได้เสพมาบ้าง เขาถูกตามล่าเพราะว่าไปแฮ็กข้อมูลการทำนายการแข่งขัน Apex Game เข้า ก็คือเหมือนประมาณว่า Crypto อ่ะไปแฮ็กว่าเกมต่อไปของ Apex Game เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งการทำแบบนี้มันจึงเกิดเรื่องขึ้น น้องสาวของ Crypto ถูกจับตัวไป น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปช่วยน้องสาวจริงๆ Crypto เนี่ยอาจจะควักดาบสั้นที่มีลักษณะเหมือนแทนทูออกมา เพื่อต่อสู้ปกป้องน้องสาวของเขาก็เป็นได้ เป็นไง ฟังดูง่อยๆไหม <laughs> แล้วเพื่อนๆคิดว่า story ในอดีตแบบไหนของ Crypto ที่จะโยงไปถึง heirloom อย่างแทนทูได้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกให้ผมรู้ด้วยนะครับ และก็สำคัญมาก การคอมเมนต์ให้เกียรติกันด้วยนะครับ เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น เท่านี้แหละครับที่อยากจะบอก โอเค ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบ ผมรบกวนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ พวกเราจะทะยานไปที่ 20,000 sub ในเร็วๆนี้ นั่นคือเป้าหมายของพวกเรา ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ